สวัสดีวันใหม่ค่ะพี่น้อง มาหาเห็ดค่ะ เห็ดก็บ่ค่อยมีดอกมื้อนี้ แล้วก็บ่มีคนหานำ มีคนสองคนสามคนเองค่ะ เห็ดก็ดอกงามอยู่จ้ะ แต่ว่าบ่ค่อยเกิด มีเจ้าหนึ่งเอาไปถุงบักใหญ่หนึ่ง เพิ่นมาก่อนจ้ะ มาทีหลังเขา มาทีหลังก็เล็มขี้เก่าเขาจ้ะ ก็พอได้บ่กี่ดอกดอกค่ะ ไปต้ม ไปแกงใส่น้ำหลายๆ เอา <laughs> ไปแกงใส่น้ำยานางหลายๆ เอา ใส่ใบอิหยังอะ ใบผักขาแหน่ ซื้อเห็ดตลาดใส่แหน่ พ้อเห็ดหลังแหล่เด้อจ้ะ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหลังแหล่ ดอกใหญ่อยู่จ้ะ งามอยู่จ้ะ แต่หั้นบ่มีหลายเด้อจ้ะ มีนิดเดียว ย่างเล่นย่างหัวไปอะจ้ะ พอแล้วมื้อแล้วเว็น ตามประสาคนบ่มีเวียก ตามประสาคนบ่มีเวียกล่ะจ้า โอ้ย จักสิไปเฮ็ดหยัง เว้าๆ ไปแล้วก็ส่ำเบิด คนเบิดความคิด เข้าป่าเข้าดงไปซั้นล่ะ บ่มีแนวเฮ็ด อันใดมันสิมีความสุขก็เฮ็ดไปโลดจ้า อันใดมันสิสบายใจเฮ็ดไปโลด แต่ละคนบ่คือกัน ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ บ่มีหยังหลายดอกค่ะ เอาบรรยากาศบ้านๆ มาฝากค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆ วันนะคะ ขอให้ทุกๆ คนมีความสุขในทุกๆ นาทีจ้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ